เรื่องในชีวิต 12 ข้อเหล่านี้นะคะ ที่คุณจะต้องจำให้ขึ้นใจว่า คุณไม่ควรพูดหรือว่าบอกกับใคร ถ้าหากไม่จำเป็น เพราะมันอาจจะส่งผลกระทบด้านลบให้กับตัวเองเลยก็ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 การพูดโอ้อวดถึงข้าวของที่ตัวเองใช้ หลายคนมีของดี มีของหรู ไม่ว่าจะนาฬิกาแพงๆ กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็ไปคิดว่า ถ้าเอามาเล่า ถ้าเอามาโชว์ เดี๋ยวคนก็จะยกย่อง เดี๋ยวเขาก็ชม แต่แท้ที่จริงแล้ว ผลที่จะได้มันกลับตรงกันข้าม เพราะว่าสิ่งที่คนเห็นไม่ใช่คุณค่าของคุณ แต่เขาเห็นว่าคุณกำลังจะใช้สิ่งของมาสร้างคุณค่าแทนตัวเอง การโอ้อวดนั้นมันก็ไม่ต่างจากการบอกให้โลกรู้ว่า ฉันยังไม่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยต้องเอาของนอกกายมาเติมเต็ม ยิ่งพูดมาก คนก็จะยิ่งเห็นช่องโหว่ในใจของคุณ ยิ่งโชว์มาก คนก็จะยิ่งตีความว่า คุณอาจจะไม่มีอะไรจริงๆ นอกจากสิ่งของที่ถืออยู่ จำไว้เลยนะคะว่าข้าวของมันบอกฐานะ แต่ไม่เคยบอกคุณค่า รถสวยบ้านหลังใหญ่กระเป๋าแพงๆ พูดได้แค่ว่าคุณสามารถซื้อได้ แต่ไม่เคยบอกว่าคุณเป็นใคร ของที่แท้จริงที่ควรมีก็คือ ชื่อเสียงที่ได้จากความสามารถ ความน่าเชื่อถือจากการทำงาน ความเคารพที่คนอื่นให้เพราะตัวตน ไม่ใช่เพราะว่าป้ายราคาที่คุณถืออยู่ในมือ บางทีคนที่เขารวยจริง เขาเงียบ เขาไม่พูดมาก เขาไม่อวด แต่พอเดินเข้ามาในห้อง ทุกคนกลับรู้สึกได้ว่า คนนี้ไม่ธรรมดา นั่นแหละค่ะ คือพลังของความมั่นใจที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งของ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดอยากจะมีภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง อย่าเอาของมาอวด แต่จงเอาฝีมือมาอวดแทน อย่าเอาป้ายราคามาอวด แต่จงเอาคุณค่ามาให้คนเห็น จงถ่อมตัวไว้ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ให้ผลงานพูดแทนคุณจะดีกว่านะคะ ข้อ 2 ความคับแค้นใจในอดีต บางคนเวลาที่เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอวงสนทนาใหม่ๆ ก็มักจะเผลอแล้วว่า มีครั้งหนึ่งนะ ฉันเคยถูกหักหลัง หรือว่าเคยดูถูกต่างๆ นานา เคยเจ็บปวดสารพัดเพราะว่าใครบางคน ฟังดูเหมือนกับเป็นการระบายใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่คุณเล่า มันกำลังขังคุณไว้กับอดีต จำไว้เลยนะคะ ความคับแค้นใจ มันก็เหมือนกับก้อนหินก้อนใหญ่ที่คุณเลือกแบกเอง ยิ่งพูดถึงบ่อยๆ มันก็ยิ่งหนัก ยิ่งเดินไปไหนก็ยิ่งสะดุด เพราะขณะที่คนอื่นเขาก้าวต่อ แต่คุณยังติดอยู่ที่เดิม ถ้าเกิดว่าคุณเล่าถึงอดีตที่ขมขื่นให้กับคนที่เขาไม่เข้าใจฟัง เขาไม่ได้มองว่าคุณเข้มแข็งที่รอดมาได้ แต่เขาจะมองว่าคุณยังอ่อนแอเกินกว่าที่จะปล่อยวาง และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณเสียคุณค่าโดยไม่รู้ตัว โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เอาแต่ชี้นิ้วไปที่อดีต แต่โลกจะยกย่องคนที่แม้จะถูกเหยียบย่ำแต่ยังสามารถยืนขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องประกาศความเจ็บปวดนั้นให้ใครฟัง ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังเอาอดีตมาพูด มันก็ไม่ต่างจากการเปิดประตูเชิญแผลเก่าๆ ให้กลับมาทำร้ายตัวเองได้อีกครั้ง ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณควรที่จะปล่อยให้มันสลายไปตามกาลเวลา ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า ต้องรู้จักที่จะปิดประตูให้กับความเจ็บปวด อย่าพกอดีตไว้เป็นภาระ แต่จงใช้มันเป็นเชื้อไฟเงียบๆ ผลักให้คุณพุ่งไปข้างหน้า เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ เขาไม่ได้เล่าอดีตที่บั่นทอน แต่เขาเล่าอนาคตที่เขากำลังสร้าง อดีตคือบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน จงปล่อยให้มันอยู่ข้างหลัง แล้วก็เดินไปให้ไกลกว่าที่ใครเคยคิดว่าคุณจะไปถึงได้ ข้อ 3 รายได้ของคุณ เงินคือสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนหน้าตาได้ในพริบตา เวลาที่คุณบอกว่ามีรายได้เท่าไหร่ ต่อให้พูดด้วยความภูมิใจ แต่รู้ไหมคะว่า หูของคนที่ฟังมันจะตีความไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ยิ้มให้คุณ แต่ในใจกลับคิดอีกอย่างหนึ่ง คนบางประเภท พอเขารู้ว่าคุณหาได้มากกว่า เขาก็จะเริ่มอิจฉา บางคนอาจจะเริ่มตีตัวออกห่าง บางคนอาจจะทำเป็นสนิทเพื่อที่จะหวังผล คนที่เคยเป็นเพื่อนแท้ อาจจะกลายเป็นเพื่อนจอมปลอม เพียงเพราะตัวเลขในบัญชีที่คุณเผลอพูดออกไป รายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดเผยผิดที่ผิดเวลา มันไม่ได้สร้างเกียรติ แต่มันสร้างภัยเงียบ เพราะจะมีแต่คนคอยจับจ้องคุณมากขึ้น ทั้งเพื่อเปรียบเทียบ ทั้งเพื่อเอาเปรียบ หรือแม้แต่เพื่อหาผลประโยชน์จากคุณนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าความสัมพันธ์ของคนมันเปราะบางมาก ต่อหน้าเขาอาจจะยินดีที่คุณหาเงินได้เยอะ แต่ลึกๆแล้วค่ะ บางคนอาจจะกำลังถามตัวเองว่า แล้วทำไมเราถึงไม่มีแบบนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความอิจฉาที่คุณไม่ทันได้เห็น เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเงินจงเก็บไว้ให้เป็นความลับ เปิดเผยเท่าที่จำเป็นกับคนที่ไว้ใจได้จริงๆ ไม่ใช่ประกาศให้ใครต่อใครรับรู้ เพราะว่าความมั่นคงที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องตะโกน แต่คือสิ่งที่คนสามารถสัมผัสได้จากวิธีที่คุณใช้ชีวิตนั่นเอง รายได้ที่แท้จริงไม่ได้บอกด้วยคำพูด แต่สะท้อนจากวิธีที่คุณยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอวด และก็ไม่ต้องอธิบาย ข้อ 4 ความดีหรือว่าเรื่องดีๆที่คุณทำ ความดีนะคะ ยิ่งเงียบ ยิ่งมีค่า ยิ่งอวดก็จะยิ่งไม่มีราคา เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่า ฉันช่วยคนนั้นคนนี้มาแล้ว หรือไม่ก็ฉันเคยทำบุญมามากมาย คนฟังเขาจะไม่ได้เห็นคุณเป็นคนดี แต่เขาจะเห็นว่าคุณกำลังอยากจะได้รับคำชม อยากจะให้ใครต่อใครยกย่องมากกว่า การทำดีถ้าเกิดว่าเผลอเล่าออกไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเหรียญตราที่ติดอยู่บนอก เพื่อเป็นการประกาศให้คนได้เห็นว่าคุณก็มีนะ แต่ในความเป็นจริงนั้น เหรียญตราที่แท้จริงไม่เคยต้องโชว์ มันอยู่ในใจค่ะ และก็สะท้อนออกมาผ่านการกระทำ และอีกสิ่งหนึ่งที่อันตรายก็คือ เมื่อคุณบอกกับคนอื่นว่า คุณทำความดีมากมาย ก็จะมีบางคนที่เขาไม่หวังดี แกล้งเข้ามาใกล้คุณ แกล้งทำเป็นชื่นชมคุณ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาเข้ามาหวังผลจากความใจดีของคุณ เขาจะใช้ความเมตตาของคุณเป็นช่องทางในการกอบโกยผลประโยชน์ จำไว้เลยนะคะ ว่าความดีที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศ เพราะโลกนี้มักจะส่งต่อความรู้สึกให้กับคนที่สัมผัสได้เอง คนจะเห็น คนจะรับรู้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากด้วยซ้ำ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งมีพลัง บางทีคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ คนที่ทำดีโดยที่ไม่ให้ใครรับรู้ ไม่ได้เขียนโพสต์ ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้เอามาเล่า แต่ก็ทิ้งไว้ให้ความดีนั้นงอกงามในใจของคนที่ได้รับ แล้วผลบุญมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ การทำดีอย่างเงียบๆ คือเกราะที่คุ้มครองคุณจากคนที่ไม่หวังดี แล้วก็เป็นแสงสว่างที่แท้จริงที่ไม่ต้องเปิดเผย แต่ก็ส่องสว่างออกมาจากภายใน ข้อ 5 แผนการและก็เป้าหมายในอนาคต เป้าหมายมันเปราะบางมากเหมือนกับเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เพิ่งถูกหว่านลงดิน ถ้าเกิดว่าคุณรีบเอาขึ้นมาโชว์คนอื่นก่อนเวลา มันก็จะไม่โต แต่จะแห้งตายเพราะว่าถูกเหยียบย่ำด้วยคำพูดของคนอื่น หลายคนพลาด เพราะเมื่อคิดได้ว่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็รีบเล่ารีบบอกกับทุกคน เหมือนกับว่าอยากจะได้คำชื่นชม แต่ผลที่ได้จริงกลับตรงกันข้าม คนบางกลุ่มอาจจะหัวเราะเยาะ บางคนอาจจะบั่นทอนกำลังใจด้วยคำว่าทำไม่ได้หรอก หรือว่าบางคนอาจจะแอบเอาแผนนั้นไปทำแทนคุณ แผนการที่คุณพูดออกไปก่อนเวลา มันก็จะกลายเป็นภาระ เพราะว่าคุณจะต้องรับมือกับความคิดเห็นที่ถาโถมเข้ามา ทั้งจากคนที่หวังดีจริง และคนที่อยากเห็นคุณล้ม เหมือนกับว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เพิ่งสร้าง แต่คนอื่นกลับมายืนกั้น มาชี้นิ้วสั่งว่าคุณจะต้องเดินแบบไหน จงจำไว้เลยนะคะว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากการเล่าตั้งแต่ต้น แต่มันเกิดจากการลงมือทำอย่างเงียบๆ แล้วก็ค่อยให้ผลงานนั้นปรากฏต่อหน้าคนทั้งโลก โดยที่ไม่ต้องอธิบาย เป้าหมายที่คุณไม่พูด มันก็จะมีพลังมากกว่า เพราะคุณเก็บพลังทั้งหมดไปใช้ในการลงมือทำ ไม่ใช่ใช้ปากไปกับการตอบคำถามข้อสงสัยของคนอื่น จงเก็บแผน เก็บความฝันเอาไว้ให้แน่น แล้วก็ค่อยเปิดเผยตอนที่คุณทำได้จริงๆ วันนั้นก็จะไม่มีใครสามารถเถียงคุณได้ เพราะคุณมีผลงานที่มายืนยันชัดเจนแล้ว ข้อ 6 ความกลัวลึกๆในใจ ความกลัวนั้นมันคือเงาที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของทุกคน ไม่มีใครบนโลกนี้นะคะที่ไม่มีความกลัว บางคนกลัวล้มเหลว บางคนกลัวถูกปฏิเสธ บางคนกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ และบางคนก็กลัวจนไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่ๆเลย แต่รู้ไหมคะ ความกลัวเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเผลอพูดออกไป ให้คนฟังผิดคน มันไม่ใช่แค่ความลับที่หลุดออกมา แต่มันจะกลายเป็นอาวุธที่คนบางประเภทเอาไว้ใช้ในการควบคุมคุณ คนที่รู้ว่าคุณกลัวอะไร เขาอาจจะใช้ความกลัวนั้นมาเป็นเครื่องกดดัน อย่างเช่น ถ้าคุณกลัวการสูญเสีย เขาก็จะขู่ด้วยการทิ้ง ถ้าคุณกลัวความล้มเหลว เขาก็จะเอามาดักทางว่าเห็นไหม บอกแล้วว่าทำไม่ได้ และนั่นแหละค่ะ คือการทำให้คุณอ่อนแอลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว จำไว้เลยนะคะว่าความกลัวนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องประกาศออกไป แต่คือสิ่งที่ต้องเอามาใช้เป็นพลังเงียบๆ ความกลัวสามารถผลักคนให้ตกเหวได้จริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณหันมาใช้ให้มันเป็นเชื้อไฟ มันก็จะกลายเป็นแรงที่พาคุณก้าวไกลกว่าที่เคยคิด ความกลัวควรที่จะเป็นเหมือนกับดาบลับ ที่คุณซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครรับรู้ แต่ก็ใช้มันฝึกฝนตัวเองในทุกวัน ใช้มันเตือนใจว่าถ้าเกิดว่าไม่สู้ ฉันก็จะกลับไปเจอสิ่งที่กลัวที่สุด และนั่นก็คือสิ่งที่สามารถทำให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ อย่าเล่าความกลัวให้ใครฟังนะคะ แต่จงใช้ความกลัวเป็นครูเงียบๆในใจของคุณ เพราะว่าคนที่แกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่คือคนที่เปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังจนไม่มีใครมาหยุดได้ ข้อ 7 ความลับของคนอื่น เวลาที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะเปิดใจและบอกความลับกับคุณ จงรู้ไว้เลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เขาอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตที่กว่าจะกล้าเล่า และคุณคือคนที่เขาเลือกที่จะเชื่อใจที่สุด ถ้าคุณทำร้ายความไว้ใจนี้เพียงเพราะว่าเอาไปเล่าเป็นเรื่องสนุกปาก มันไม่ใช่แค่ทำร้ายเขา แต่คุณกำลังทำลายชื่อเสียงของตัวเองด้วย ความลับก็เหมือนกับทองคำที่มีค่ามหาศาล แต่บางคนกลับเอามันไปโยนเล่นในวงสนทนา พูดให้คนอื่นหัวเราะเยาะ พอถึงเวลาจริงๆ คนที่เคยเชื่อใจก็หายไปหมด เพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่เก็บความลับไม่ได้ มีอะไรก็รั่วไหลหมด จำไว้เลยนะคะ ความน่าเชื่อถือของคนไม่ได้สร้างจากคำพูดสวยๆ แต่สร้างมาจากการกระทำเล็กๆ อย่างการรักษาคำพูด หรือว่าการเก็บความลับ ถ้าคุณรักษาได้ คนอื่นก็จะกล้าไว้ใจคุณมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณรักษาไม่ได้ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน คนอื่นเขาก็ไม่กล้าเดินร่วมทางกับคุณ ความลับของคนอื่นไม่ใช่ของเรา เราไม่มีสิทธิ์เอามาเปิดเผยนะคะ เพราะนั่นคือการขโมยศักดิ์ศรีของเขามาขาย และที่สำคัญก็คือ โลกนี้มันหมุนไว ทุกสิ่งที่คุณเล่าออกไป มันก็จะย้อนกลับมาได้เสมอ วันนี้คุณเล่าเรื่องของคนอื่น พรุ่งนี้ก็จะมีคนเล่าเรื่องของคุณ เหมือนกับกระจกที่สะท้อนทุกการกระทำนั่นเอง เพราะฉะนั้น ความลับของคนอื่น จงเก็บไว้เหมือนกับเก็บทองไว้ในหีบ ไม่ต้องเอามาอวด ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง เพราะว่าเกราะที่แข็งแรงที่สุดของคนคนหนึ่งก็คือความน่าเชื่อถือนั่นเอง และสิ่งนี้จะสร้างได้ด้วยการเก็บปาก เก็บใจ ไม่เอาสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่ของเรามาแพร่งพราย ข้อ 8 ความผิดพลาดเล็กๆที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย ชีวิตทุกคนนะคะ ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยร่องรอยของความผิดพลาด ไม่มีใครที่เดินเป็นเส้นตรงได้ตลอดทาง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่ใช่การเล่าให้ใครต่อใครรับรู้ทุกครั้งที่คุณสะดุด แต่มันคือการเก็บความพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนส่วนตัว แล้วก็เดินต่อไปให้มั่นคงมากกว่าเดิม ความผิดพลาดเล็กๆเหมือนกับรอยขีดบนกระดาษ ถ้าเกิดว่าคุณยกขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้ รอยเล็กๆที่แทบจะมองไม่เห็น ก็จะกลายเป็นจุดใหญ่ที่ทุกคนโฟกัส คนบางประเภทก็จะไม่เห็นคุณค่าที่คุณสร้าง แต่เขาจะหยิบความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั้น มาใช้เป็นเหตุผลเพื่อที่จะลดคุณค่าของคุณในทันที บางทีคุณล้มเพราะว่าสะดุดก้อนหินเล็กๆ ถ้าเกิดว่าเล่าออกไป คนที่ไม่หวังดีอาจจะเอาเรื่องนี้มาล้อคุณซ้ำๆ จนคุณไม่กล้าก้าวต่อไปก็ได้ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ความผิดพลาดนั้นไม่เคยมีพลังที่จะหยุดคุณได้เลย ถ้าคุณไม่เอามันมาเผยแพร่ให้กลายเป็นเครื่องมือในมือของคนอื่น จำไว้เลยนะคะ ความผิดพลาดในบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยกับใคร มันเป็นสมบัติส่วนตัว เป็นคัมภีร์ลับ มีค่าเฉพาะกับคนที่ผ่านมันมาแล้ว คุณไม่ต้องให้ใครรู้หรอกค่ะว่าคุณเคยพลาดตรงไหนบ้าง แต่คุณจะต้องทำให้เขาเห็นว่า คุณลุกขึ้นมาได้อย่างไรหลังจากที่พลาดต่างหาก คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดพลาด แต่คือคนที่เลือกที่จะซ่อนบาดแผลเล็กๆไว้ แล้วก็เดินต่อไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ปล่อยให้แผลเล็กๆ กลายเป็นตราบาปที่ติดตัวตัวเองไปตลอดทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ จงเก็บความผิดพลาดเล็กๆ เอาไว้เป็นบทเรียน อย่าเผยแพร่ให้กลายเป็นตราบาปในสายตาคนอื่น แล้วก็ใช้มันเป็นแรงเงียบๆ ที่ผลักให้คุณไปได้ไกลกว่าเดิม ข้อ 9 ปัญหาภายในครอบครัว ครอบครัวคือรากฐานของชีวิต และก็เป็นที่พึ่งแรกของทุกๆคน หลายบ้านก็มีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็คือ การเอาเรื่องในบ้านไปเล่าให้คนนอกฟัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่า ปัญหานั้นอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆในบ้านนะคะ แต่กลับถูกขยายใหญ่ขึ้นในสายตาของคนนอก เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ เขาไม่ได้เห็นทุกมุมมอง เขาก็จะตัดสินครอบครัวคุณจากเศษเสี้ยวของเรื่องเล่าที่คุณได้พูดออกมา แล้วความไม่ยุติธรรมมันก็จะเกิดขึ้น การเล่าออกไปไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา มีแต่จะสร้างอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาก็คือสายตาคนอื่นที่เขามองครอบครัวของคุณเปลี่ยนไป บางทีคนที่คุณเล่าให้ฟัง เขาอาจจะเอาไปซุบซิบนินทาต่อ กลายเป็นเรื่องเสียหายหายวนกลับมาทำร้ายคนทั้งบ้านได้ จงจำไว้เลยนะคะว่าปัญหาครอบครัวก็เหมือนกับรอยร้าวบนกำแพงบ้าน รอยร้าวที่อยู่ข้างในไม่ใช่หน้าที่ของคนข้างนอกที่จะมาชี้นิ้วแก้ไข แต่คือหน้าที่ของคนในบ้านที่จะต้องช่วยกันซ่อมแซมให้แข็งแรงมากกว่าเดิม การเล่าเรื่องในบ้านให้คนนอกฟังไม่ได้ทำให้คุณดูน่าสงสารหรอกนะคะ แต่มันจะทำให้คุณดูไม่รู้จักรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง และก็ยังทำให้ครอบครัวที่ควรที่จะเป็นที่พึ่งพา กลับกลายเป็นหัวข้อในการสนทนาในขี้ปากของคนอื่น เพราะฉะนั้นปัญหาในบ้านก็ควรที่จะแก้ในบ้าน เก็บไว้ให้เป็นความลับที่คนในครอบครัวช่วยกันก้าวผ่าน เพราะบ้านนั้นคือสิ่งที่ควรปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่เวทีที่เปิดเผยให้ใครก็ไม่รู้มาตัดสินนะคะ ข้อ 10 สิ่งที่คุณไม่ชอบหรือว่ารังเกียจในใครบางคน ความไม่ชอบนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวมาก เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของทุกคน บางทีแค่สายตาที่ไม่ถูกใจ น้ำเสียงที่ไม่ถูกหู หรือแค่การกระทำเล็กๆที่ไม่เข้าตา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่พอใจก็เป็นได้ แต่สิ่งที่อันตรายก็คือ เมื่อคุณเอาความไม่ชอบนั้นไปเล่าผิดคน เพราะว่าทันทีที่คุณเอ่ยชื่อใครสักคนออกมาในทางลบ คุณก็กำลังเปิดประตูให้ดราม่าเข้ามาในชีวิต เรื่องเล็กที่เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัว ก็จะขยายเป็นความขัดแย้งระหว่างคนสองกลุ่ม และในพริบตาคุณก็จะถูกวางเป็นตัวร้ายของเรื่อง โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งใจ จำไว้นะคะว่า คนฟังเขาไม่ได้ฟังทุกถ้อยคำด้วยใจที่ว่างเปล่า เขามีมุมมอง มีอคติ และก็มีความสัมพันธ์ของเขาเอง ถ้าเกิดว่าคุณเผลอพูดไม่เข้าหู หรืออาจจะไปพูดกับคนที่เขารู้จักกับคนที่คุณไม่ได้ชอบค่ะ จากเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเชื้อไฟที่ลามไปไกลกว่าที่คุณคิด คนที่ฉลาดจริงๆ เขาจะไม่เสียเวลาเปิดเผยว่าเขาไม่ชอบใคร แต่เขาจะเก็บอารมณ์นั้นเอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นพลังเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่า แทนที่จะเอาเวลาไปสร้างศัตรูเพิ่มโดยไม่จำเป็น เพราะว่าสุดท้ายแล้วความไม่ชอบ ไม่ได้ทำให้คุณดูเข้มแข็งขึ้น แต่มันทำให้คุณดูใจแคบ การนิ่ง การไม่พูด การเดินต่อไปอย่างมั่นคงต่างหากนะคะ ที่จะทำให้คุณมีพลังที่เหนือกว่า อย่าให้ความไม่ชอบใครบางคน กลายเป็นคำพูดที่ย้อนมาทำลายตัวคุณเอง จงเก็บมันไว้เป็นไฟอย่างเงียบๆในใจ แล้วก็ใช้มันสร้างเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าคนที่คุณไม่ชอบ ข้อ 11 จุดอ่อนของคุณ ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มีจุดอ่อน ไม่มีใครที่เก่งทุกเรื่อง แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ บางคนเลือกซ่อนจุดอ่อนเอาไว้เพื่อเรียนรู้และก็พัฒนาอย่างเงียบๆ ในขณะที่บางคนกลับพูดออกมาเหมือนกับประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันเนี่ยอ่อนตรงนี้ ฉันด้อยตรงนี้ ฉันบอบบางตรงนี้นะ และนั่นแหละค่ะ คือการยื่นกุญแจไปให้คนอื่นมาไขประตูโจมตีตัวเอง เพราะโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยคนที่เขาหวังดี ถ้าเกิดว่าคุณไปบอกจุดอ่อนผิดคน เขาก็อาจจะไม่ได้ใช้คำปลอบ แต่จะใช้มาเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายคุณ วันหนึ่งที่คุณขัดแย้งกัน คำพูดที่คุณเคยบอกด้วยความไว้ใจ ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นมีดที่กรีดใจของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า จุดอ่อนนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องปกปิดไปตลอดชีวิตนะคะ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะประกาศให้ใครได้รับรู้เหมือนกัน เพราะว่าหน้าที่ของคุณคือเก็บมันไว้แล้วก็ฝึกให้มันกลายเป็นเกราะ ไม่ใช่เผยแพร่แล้วก็รอให้ใครก็ไม่รู้มาทำร้าย ฉะนั้นจำไว้นะคะว่า คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่มีจุดอ่อน แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ใครมารู้ว่าจุดอ่อนนั้นอยู่ตรงไหน เขาเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็พัฒนาเงียบๆ จนวันหนึ่ง จุดอ่อนที่เคยเป็นเงา กลายเป็นจุดแข็งที่ไม่มีใครกล้าแตะได้ อย่าเผลอเล่าจุดอ่อนให้ใครฟังนะคะ แต่จงใช้มันเป็นคัมภีร์ลับ ฝึกตัวเองอย่างเงียบๆ จนวันที่คุณยืนได้อย่างมั่นคง แล้วค่อยให้โลกเห็นด้วยผลงาน ไม่ใช่ด้วยคำสารภาพ ข้อ 12 ความทะเยอทะยานที่คนอื่นมองว่าเกินตัว ความฝันใหญ่มันก็เหมือนกับเปลวไฟที่เพิ่งจุด ถ้าเกิดว่าเล่าให้คนฟังผิดคน ไฟยังไม่ทันแรงเลยค่ะ ก็อาจจะโดนสายฝนแห่งการดูถูกดับลงในทันที คนที่ไม่เข้าใจก็จะหัวเราะเยาะ คนที่ไม่เคยคิดใหญ่ก็จะรีบตัดสินว่าคุณเนี่ยเพ้อเจ้อเพ้อฝัน และคนที่ใจเล็กก็จะดึงคุณลงมาอยู่ในกรอบแคบๆแบบที่เขาอยู่ หลายชีวิตพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีฝีมือ แต่เป็นเพราะว่าเขาไปพูดความฝันกับคนที่ไม่มีหัวใจที่จะเชื่อ ไปเปิดเผยความทะเยอทะยานให้กับคนที่ไม่อยากเห็นใครก้าวนำหน้า แล้วก็โดนกดทับตั้งแต่ก้าวแรก ฉะนั้นจำไว้เลยนะคะว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่คิดเล็ก คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเดิมๆมาตลอด คนแบบนั้นไม่เคยเชื่อว่าคุณจะไปได้ไกลกว่าเขา เขาก็จะบอกคุณว่ามันยากเกินไป เป็นไปไม่ได้หรอก อย่าคิดไกลเกินตัว ทั้งๆที่จริงๆแล้วคำพูดพวกนี้ไม่ใช่คำเตือน แต่มันคือกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะกันคุณไม่ให้ไปได้ไกลกว่าเขา ความทะเยอทะยานที่แท้จริง จึงไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องประกาศให้ใครฟัง แต่คือสิ่งที่คุณจะต้องเก็บไว้ให้ลึกในใจ แล้วก็ลงมือทำอย่างเงียบๆ จนวันที่คุณทำสำเร็จ วันนั้นแหละค่ะ คนที่เคยหัวเราะ เขาก็จะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรอีกต่อไป เพราะว่าผลงานที่คุณสร้างคือคำตอบของทั้งหมด อย่ารีบบอกความฝันใหญ่ให้กับคนที่ไม่มีหัวใจที่จะเชื่อ แต่จงทำให้ความสำเร็จนั้นพูดแทนคุณเอง ความทะเยอทะยานจะไม่เคยดูเกินตัว ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ และนี่ก็คือทั้งหมด 12 เรื่องนะคะ ที่เราไม่ควรพูดไม่ควรบอกใคร เพราะว่าบางเรื่องที่เราพูดออกไปก็เหมือนกับการเปิดประตูเรียกปัญหาเข้ามา จงเก็บไว้เป็นความลับ แล้วก็ให้ผลงานเป็นสิ่งที่พูดแทนคุณจะดีกว่า และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์พัฒนาตัวเองแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ